ลูกชายผมเป็นยังไงบ้างครับหมอ
เท่าที่ผมตรวจดูแล้วเนี่ยทุกอย่างก็เป็นปกติดีครับ แค่มีแผลตามตัวแต่ว่าผมดูแล้วก็มีการรักษาเรียบร้อยแล้ว คงจะไปหาหมอมาแล้วล่ะครับ
แน่ใจนะครับหมอ สมองสมองมันปกติดีหรือเปล่า ทำไมมัน นอนนิ่งเป็นผีดิบแบบนั้นนะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของจิตใจนะครับ หรือไม่ก็อาจจะผิดหวังเสียใจมากก็เลยไม่อยากจะคุยกับใครนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับอยากจะแนะนำให้พาไปตรวจที่โรงพยาบาลอย่างละเอียด